สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีทำตัดต่อสายคันเร่งนะครับใส่กับคาบูแล้วก็แป้นตัวนี้ ใช้ครีมตัดออกเลยนะครับ กะแล้วก็ตัดครับผม โอเคครับวิธีวัดของผมจะใส่อย่างนี้นะใส่เข้าไปก่อนเลย แล้วก็เทียบประมาณนี้ เทียบแล้วก็ตัดได้เลยครับ วิธีของผมนะครับก็จะเอานี่ เส้น ตะกั่วพัน ก็ใครไม่มีหัวแรงบัดจีนะครับไฟแช็กลนเลย แต่ว่าต้องมีน้ำยาประสานนะครับในการประสานมันจะได้ติดง่ายขึ้น นี่ผมทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบได้เลยครับ อันนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้มันจะเหลือไว้ให้เร่งเร่งนิดนึง เวลาเราบิดมันก็จะเร่งขึ้นเร่งขึ้นนะครับ เวลาประกอบก็ใส่ได้เลย โอเค แล้วประกอบใส่ใช้งานได้เลยครับแล้วก็ลองบิดสายคันเร่งดูนะครับว่าพอดีไหม อย่าให้มันติดมันขัดนะครับถ้าติดขัดปุ๊บมันจะอาการมันจะเร่งบางท่านแบบว่าทำตะกั่วแล้วตะกั่วมันเกินมันก็จะเบียดข้างแล้วก็ลงไม่สุด แล้วก็ดูใส่ให้ถูกทางนะครับลูกเร่ง โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้วิธีใช้ งานก็คือถอดฝาออกแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย ง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกตัดสายคันเร่งวัดและตัดแล้วก็บัดกรีด้วย น้ำยาประสานแล้วก็มีตะกั่วผมใช้ไฟแช็กลนเลย ลนแล้วก็ทำปลายทำหัวให้มันพอดีก็ใส่ประกอบใช้งานได้เลยครับแค่นี้แหละครับ สำหรับคนที่สนใจแป้นนะครับสั่งได้เลยนะครับของมีตลอดนะครับ150 บาทรวมส่งครับ ขอบคุณครับ